สวัสดีปีใหม่ไทยจากภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 นะอเจ้า ขอให้อเจ้า เย็นกายเย็นใจเดินทางไปที่แห่งใดคุณพระคุ้มครอง
สุขเกษมเปรมปรีโชคดีรับปีใหม่ไทย แล้วสิ้นปีนี้มารื่นเริงบันเทิงใจ
ในโรงภาพยนตร์กันหนาอเจ้า
ในโรงภาพยนตร์กันหนาอเจ้า
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิคลานคลึกครื้นเริ่มสงกรานต์กันละพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ้ยมาเคือแม้ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานพักฟ้าสงกรานต์กันจะปีปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานพักฟ้าสงกรานต์กันจะปีปะไร